ครับว่าคู่นี้มันเอากันจริงๆคู่นี้อัดกันเต็มที่อัดกันเต็มร้อยแน่นอนไม่มีอะไรจะเสียครับระหว่าง9
เร่งช่วงแรก มาตรงนี้ก็ผ่อน
นาทีมาเจอกันที่นี้มาเจอกันกับไข่เครือครับไข่เครือไม่ธรรมดาในอดีตเรือด้วยกันเคยพายเรือทีมเดียวกันแต่มาปัจจุบันเมื่อพายเรือกันคนละทีมมันก็ต้องต่อสู้กันครับเมื่อต่อสู้กัน9 นาทีนั้นไม่ยอมครับในทีมงานของหลวงไก่สวัสดีสวัสดีเปิดไปพายแล้วเว้ยเปิดไปพายแล้วเว้ยทีมงานผสมผสานระหว่างไข่เครือครับจะเป็นยังไงเรือนะตัวเรือของวัดโพธาวาสเรือวัดโพธาวาสแต่มาเจอกันเที่ยวนี้ฝีพายไม่ธรรมดาในทีมหาไก่เกลือเปิดไปพายเจอกับ9 นาที9 นาทีนายใหญ่นายหัวยืนแล้วเว้ยกระทุ้งกระทุ้งแล้วนายถ่ายส่งออกมาจะหนีออกไม่ออกหนีออกไม่ออกเพราะตอนนี้9 นาทีหนีไปแล้วจ้า
เอาครับทีมงานของสวัสดีแล้วเปิดดูแล้วเปิดอยู่แล้วครับฝีพายรุ่นนี้ไม่ธรรมดาครับเป็นรุ่นใหม่เขาว่าเป็นรุ่นใหม่แกะกล่องของช่างไข่ครับในอดีตช่างไข่ก็มีฝีพายเยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันแต่
นี่เร่งแล้ว
ล้างกันไปก็หายกันไปครับพออายุมากเข้าตอนนี้ปั้นเด็กนะครับปั้นเด็กขึ้นมา
ไอ้นู้นดำนะ
สีฟ้านั่นเหรอ
ชุดหนึ่งใช้ในนามของสวัสดีเริ่มดีวันดีคืนเริ่มดีวันดีคืนยังจะหนีไข่เคอได้ไหมไอ้ไข่เคอนี่ไม่ธรรมดาครับไข่เคอนี่ไม่ธรรมดาไข่หลวงพ่อนี่ไม่ธรรมดาเพราะว่ามันสู้จริงๆด้วยเรือจากวัดโพเรือจากวัดโพเรือหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่ออัดฉีดแล้วหลวงพ่ออัดฉีดแล้วบอกไม่ให้ตั้งไม่ให้ตั้งแต่ให้
สีน้ำเงินนำ น้ำเงินน่าจะนำนิดๆนำ
น้
ตะกรุดไปให้
มานิด
ำมันไหลไปยังไง
ตะกรุดไปเอาละไว้ไข่เคอไข่เคออัดเข้าไป
ๆให้ลงอย่างนี้
ควรไหม
เอาไงไข่เคอไข่เคอเสียท้ายไข่เคอเสียท้ายตั้งลำได้ตั้งลำได้ตามไปตามไปตั้งตามตามไปกันเพื่อไข่เคอไข่เคอ
นี่นำมาเยอะแล้ว นี่เร่งไม่ขึ้นแล้ว
เมาเมาอ้าวตะวันละ
ครึ่ง
เขาพ
เว้ย
ลำแล้ว
ายสองทีแล้วอ่ะ
โอ้เร่งแล้ว
เอาเบิดจำเบิดจำเบิดจำเบิด นั่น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 
ไม่ทัน
ใครจะมาใครจะไปกูไม่เกี่ยวขอใจเดียวแบบไม่มียังใครลังตายใครนำหน้าพ่อแม่พี่น้องดูกันเอาเองจ้า
เอาละครับเข้าสู่ 50 เมตรสุดท้ายครับตอนนี้ครับทีมงานสวัสดีครับของช่างไข่ในนามของ9 นาทียังเปิดพายด้านน้ำโขงว่ายังไงไข่เคยไล่เบียนไล่บีพายเต็มที่เลยพายเต็มที่อย่าง
เกือบแล้วเกือบแล้ว
20 ธงแล้ว
น้อยหวังส้มหล่นก็อย่างนี้หวังส้มหล่นอย่างนี้20 เมตรสุดท้าย20 เมตรสุดท้ายนายหัวหันไปมองขึ้นโขงแล้วไข่เคยขึ้นโขงในว่าช่างไข่ไม่ขึ้นแล้วก็จบ
โอ้นี่มันจำพันนะ โอ้ไม่ทันนะเพราะเราพอ อันนู้นเร่งไม่ขึ้นเร่งไม่ทัน